สวัสดีครับ วิธียื่นออนไลน์นะครับ รับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ หรือม สี่สิบ นั่นเองนะครับ ก็คือจะยื่นออนไลน์โดยผ่านระบบ e-Self Service นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำการยื่นอย่างไรนะครับ ผมก็ตัวนี้จะยื่นผ่านเว็บไซต์ของประกันสังคมโดยตรงนะครับ จะเป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นมือถือก็ได้นะครับ ก็เข้ามาที่เข้าสู่ระบบ ของผู้ประกันตนนะครับทำการคลิกเข้ามานะครับผม เมนูต่อมานะครับ ก็จะถึงหน้าเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้ก็ใส่รหัสผู้ประกันตนนะครับ ก็คือบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ของม สี่สิบ นะครับ ก็คือใส่เลยนะครับ สิบสาม หลักนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็ทำกดทำการกดเข้าสู่ระบบได้เลยครับผม หากพี่ๆยังไม่สมัครนะครับ หรือยังไม่ลงทะเบียนนะครับทำการลงทะเบียนสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตรงนี้แอดขอข้ามไปก่อนนะครับผม แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็มาสู่หน้าต่อต่อมานะครับผม เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ หน้าหน้าต่อมานะครับ ก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปของ ตรวจสอบตรงนี้ครับ ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็เลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็สถานะของผู้ประกันตนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับผม แล้วก็ให้มากดตรงนี้ครับ บริการด้วยตนเองผ่านระบบ e-Self Service นะครับ กดเข้าไปเลยครับผม เมนูต่อมานะครับ ก็มาดูตรงนี้ครับ หัวข้อว่าขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมนะครับ ให้เราทำการกดตรงนี้เข้าไปนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็ไปสู่หมวดเมนูต่อไปนะครับ เมนูต่อมานะครับ คืออยู่ในหัวข้อขอรับประโยชน์ทดแทนของกองทุนประกันสังคมแล้วนะครับ ก็มาคลิกตรงนี้ครับ คลิกว่าหัวข้อสงเคราะห์บุตรนะครับทำการคลิกเข้าไปได้เลยครับผม เมนูต่อมานะครับ มาถึงหัวข้อใส่ข้อมูลนะครับ การสงเคราะห์บุตรนะครับ ผมตรงนี้ก็ ใส่เลขประจำตัวของ บุตรนะครับ ที่ว่ารับผลประโยชน์ทดแทนนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ลูกคนที่หนึ่งนะครับ คนที่สองนะครับ ก็ใส่นะครับเลขบัตรประชาชนนะครับ ถ้ามีหนึ่งคนก็ใส่ลูกหนึ่งคนนะครับ เลขบัตรประชาชนใส่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบ เลขบัตรประชาชนนะครับ ว่าถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับ เพราะตรงนี้เขาจะ ทำการ ตรวจสอบนะครับ เกี่ยวกับการยื่นซ้ำนะครับ ว่ามสามเก้า มสามสามนะครับ มีการยื่นไว้แล้วหรือเปล่านะครับ ผมแต่ถ้าถ้าไม่มีการยื่นตรงนี้ก็ตรวจสอบปุ๊บก็จะผ่านไปเลยนะครับ ผมแล้วก็มาใส่ตรงนี้ครับ วันเดือนปีเกิดนะครับของลูกนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ชื่อนะครับนามสกุลใส่ให้เรียบร้อยให้ถูกต้องนะครับ ผม แล้วก็ถ้ามีลูกคนที่สองนะครับก็ใส่ไปด้วยครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็เมื่อทำการตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ ถ้าผ่านนะครับ ก็จะไปสู่ขั้นตอนต่อมานะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับ ถ้าตรวจสอบผ่านนะครับ ก็จะขึ้นว่าผลการตรวจสอบผ่านนะครับ ตรงนี้ก็ทำการกดตกลงได้เลยครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับ กรอกสถานะนะครับของ สามีหรือภรรยานะครับที่สมรสนะครับถ้าใส่สมรสก็คือให้ใส่คำว่าสมรสไปนะครับแต่ถ้าหย่าร้างก็ให้ติ๊กว่าหย่าร้างนะครับผมแล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรสนะครับทำการใส่ให้ด้วยนะครับทั้งจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับใส่นะครับบัตรประชาชนตรงนี้นะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลของคู่สมรสนะครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับเอกสารนะครับเอกสารสำหรับ แนบสำเนาสูติบัตรฉบับจริงนะครับทำการถ่ายด้วย จะถ่ายเป็นมือถือก็ได้นะครับหรือจะสแกนก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ JPEG นะครับขนาดไฟล์ไม่เกินสิบเมกนั่นเองนะครับผม แล้วก็มาดูตัวต่อมาครับตรงนี้ก็อัปโหลดนะครับอัปโหลดไฟล์เอกสารนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบสำเนาใบสมรสนะครับถ้ามีก็ใส่ไปด้วยนะครับ ทำการถ่ายหรือว่าสแกนก็ได้นะครับแล้วก็ขนาดไฟล์ไม่เกินสิบเมกนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวต่อมาครับ อันดับต่อมานะครับก็คือการอัปโหลดเอกสารหน้า book bank ธนาคารนะครับตรงนี้ก็ทำการถ่ายเรียบร้อยนะครับจะเป็นมือถือนะครับหรือจะเป็นการสแกนก็ได้นะครับเพื่อความความชัดนะครับผมแล้วก็ทำการ แนบไฟล์ไม่เกินสิบเมกนั่นเองเหมือนเช่นกันนะครับผมแล้วตรงนี้ก็ ช่องทางนะครับช่องทางการการรับเงินนะครับก็ใส่ไปด้วยครับว่าเป็นบัญชีธนาคารของที่ไหนนะครับธนาคารอะไรนะครับแล้วก็เลขบัญชีนะครับตรงนี้ก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับผมแล้วก็มาตรงตัวสุดท้ายครับ ตรงนี้ครับสำนักงานประกันสังคมนะครับเลือกให้เลือกเลือกไว้นะครับที่ใกล้บ้านเราที่สะดวกนะครับเผื่อ มีปัญหานะครับเราได้ได้ยื่นเอกสารได้นะครับเลือกที่ใกล้บ้านเรานะครับแล้วก็ทำการกดบันทึกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับผมสำหรับการยื่นสงเคราะห์บุตรของมาตรา สี่สิบ หรือม สี่สิบ นั่นเองนะครับก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ